จังหวัดเชียงใหม่บ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่งานเทศกาลยี่เป็งแล้ว ที่เชียงใหม่เองชาวชุมชนเทียมพรในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่ ร่วมแรงร่วมใจนะครับในการตัดเย็บผ้าหลากสีทำโคมยี่เป็งล้านนากว่า 500 ดวงนำมาประดับตกแต่งตามถนนในชุมชนนะครับระยะทางยาวเกือบ 1 กิโลเมตร และร่วมทำสะเปาสืบสานงานประเพณีที่ดีงามของล้านนาครับ นางสาวพรฤดีพุทธิศรีสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ และนางซอนสมจักรประธานชุมชนเทียมพรในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ร่วมกับพี่น้องชาวบ้านเจ้าหน้าที่อสมและสมาชิกสาวรำวงของชุมชนนะครับแสดงพลังความสามัคคีของคนในชุมชน พร้อมใจกันนำผ้าหลากสีมาตัดเย็บกันเองทำเป็นโคมไฟยี่เป็งล้านนาทรงกระบอกที่มีทั้งสีแดงสีขาวสีฟ้าสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีม่วงครบทุกสีเลยนะครับจำนวนกว่า 500 ดวง ตั้งแต่ซุ้มประตูชุมชนไปจนถึงที่ทำการชุมชน ตลอดสองข้างทางของถนนในชุมชน ยาวกว่า 1 กิโลเมตร เพื่อสืบสานงานประเพณียี่เป็งหรือว่าเทศกาลลอยกระทงที่กำลังจะมาถึง และยังเป็นการร่วมใจของชาวบ้านในชุมชน แสดงถึงความสามัคคีในการร่วมกิจกรรมกันด้วยครับ
ส่วนในช่วงกลางคืนค่ะก็จะมีการเปิดแสงไฟทำให้มีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นทางชุมชนเทียมพรจะทำสะเปานำไปลอยในแม่น้ำปิงบริเวณท่าน้ำหน้าวัดบ้านท่อค่ะ ซึ่งในสะเปาหรือว่าเรือค่ะ ก็จะมีการจุดประทีปดวงไฟและมีการตัดเล็บหรือเส้นผมนำใส่ในสะเปาไปลอยกับสายน้ำเป็นการสะเดาะเคราะห์ตามประเพณีความเชื่อของชาวล้านนาในอดีต ซึ่งมีการทำกันเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อสืบสานส่งเสริมต่อยอดให้กับลูกหลานในชุมชนถึงวัฒนธรรมที่งดงามของชาวล้านนาค่ะ